ทุกคน หลังจาก สงกรานต์มาแล้วไม่ได้อัปเดตร้านค้าปารากอนเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป อัปเดตร้านค้าปารากอนโซนฝั่งซ้ายนะทุกคนไปทางทิศตะวันออกครับไปกันเลยครับ โซนฝั่งทิศตะวันออกนะทุกคนวันนี้เราเริ่มที่กวนเกษียณสมุทรวันที่สิบห้าพฤษภาหลังเลือกตั้งพอดีนะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันการเดินทางของผู้โดยสารขาออกนะครับนี่เริ่มเลยฮะกุชชี่สวยไหมทุกคนดูดิ เป็นหน้าจอ แอล อี ดี แบบจุกๆไปเลยกับหลุยส์วิกตอง อยู่ข้างกันเลยนะทุกคนอยู่ข้างกันเลย กับเนี่ยทางไปที่ เอส วัน นะครับเดี๋ยวรอเปิดนะครับ รอเปิดตอนกันยานะครับทุกคนเดี๋ยวหลังกันยามาดูกันเลย จริงๆเวิ้งนี้เป็นเวิ้งใหญ่มากๆของทั้งสองร้านกุชชี่กับหลุยส์วิกตองนะครับ คือใหญ่จริงๆแต่ข้างหน้าทุกคนเห็นปะจะมี ร้านค้ามาตั้งเป็น pop-up store นะครับข้างหน้านะ ของโอเมก้านะครับทุกคน อยู่ตรงกลางเลยนะโอเมก้าทุกคนเวิ้งนาฬิกานะครับ ไอ ดับเบิลยู ซี นะครับ เวิ้งนี้เป็นเวิ้งนาฬิกาทั้งหมดเลยนะจะมีโอเมก้าปิดร้านเดียวส่วนขวามือบูการีก็เปิดปกตินะครับบูการีเปิดปกติเลย Dior ข้างหน้าก็เปิดนะนี่ซ้ายมือเป็นเวิ้งนาฬิกาทุกคน Panerai Time Zone Dior มีครับต่อจากบูการีเลยเวิ้งนาฬิกาจะมีเคแบงแทรกตรงกลางนะทุกคน Time Zone แบบยาวๆนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเวิ้งของห้องน้ำตรงกลางนะใครอยากแวะห้องน้ำจะมีตรงกลางทั้งสองฝั่งเลยครับแซง โลลองทุกคน อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะโลเอเวโบเดกา แกลมแกลเลอรี่สวารอฟสกี้เอ้ยวันนี้ทุกคน ฝั่งนี้ผู้โดยสารอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีเฟนดิด้วยนะทุกคนขวามือตรงนี้นะเฟนดิ เฟอร์ลา เฟอร์ลากาโม บาลองทูมิ เอ็ม ซี เอ็ม ลองชอมไมเคิลคอ โคชนะครับ อยู่วงนี้เลย เพราะว่าของก็ เยอะหลากหลายอยู่นะครับแต่เห็นบรรยากาศของคนที่เดินถือว่า วันนี้นะครับสิบห้าพฤษภาคมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน่นมากนะครับก่อนจะหลุดไปเวิ้ง Perfume and Cosmetic แบบนี้นะนี่เวิ้งช็อกโกแลตกับเวิ้งเอ่ออาหารไทยนะผลไม้ไทยอบแห้งนะครับ โอ้ ผู้โดยสารชาวจีนน่าจะชอบนี่ฮะ buy one get one free อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเวิ้งน้ำหอมกับเครื่องสำอางนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะจริงๆทุกคนเหมือนบอกว่าถ้าเกิดใครที่เดินออกมาจาก Fast Track นะทุกคน Fast Track นะครับ ด้านตรงนี้เลยนะ Fast Track Fast Lane นะครับ ออกมาตรงนี้ได้เลยก็คือมาถึงเวิ้งเกือบๆฝั่งทิศตะวันออกแบบนี้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆอยู่ใกล้ๆกับร้าน Perfume and Cosmetic นะครับแล้วก็ Tobacco Tobacco and Liquor ขายดีนะเขามีเป็น Travel Set ด้วยนะครับ เนี่ยจากตรงนี้ไปก็คือจะหลุดลงเวิ้งทางลาดไปที่ Pick Up Counter แล้วครับ ทุกคนทางลาดข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางตรงไปยัง gate A B C นะครับจริงๆ gate A กับ gate B นี่คือเป็นโซนภายในประเทศนะครับส่วน gate C ก็คือเป็น gate โซน ระหว่างประเทศนะครับ ผมว่าเดี๋ยวพาทุกคนไป gate C แล้วกันฮะจากตรงนี้ครับเบื้องเครื่องสำอางทุกคนจริงๆมีหลายยี่ห้อนะ ก็ค่าๆกันเลยครับ ใครชอบยี่ห้อไหนมาเลือกกันได้เลย คือเป็นเวิ้งใหญ่แบบกว้างมากครับทุกคน ก่อนเดินลงไปจะมีร้าน duty free ซึ่งมีสินค้าเป็นแบบขนมหลากหลาย แล้วก็ signature นะข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก่อนทางลงทุกคน gate D นะครับ มี duty free ตรงนี้นะครับ แล้วก็เคมเดนก็ยังมีเปิดให้บริการตามปกตินะครับ อยู่ใกล้ๆกับ Pick Up Counter นะครับ เวิ้งโครงการหลวงทุกคน <laughs> มันจะเงียบๆหน่อยนะครับ แต่ signature ก็คือมีทั้งสองฝั่งเหมือนกัน เปิดเหมือนเดิมครับ VAT refund สำหรับนักท่องเที่ยวกับ Pick Up Counter ทุกคนฝั่งทิศตะวันออก เปิดนะครับ จริงๆผมรู้สึกว่าในช่วงวันนี้นะ สิบห้า พฤษภาผู้โดยสารฝั่งทิศตะวันออกไม่เยอะเท่าฝั่งทิศตะวันตกนะครับแต่ที่ผมเดินในฝั่งนู้นมานะคนเยอะมาก แต่ฝั่งนี้คือคนก็ประมาณหนึ่งครับ Asian Corner นะครับ เป็นโซนร้านอาหารนะครับ ก่อนจะไปร้าน Duty Free ก่อนถึงศาลาโอท็อปทรงไทยโคสุเกะนะครับ อืม ร้านนี้ผมว่าน่ากินอยู่นะ กับบอนชอนทุกคน โอ้ข้างคนข้างในแน่น มีแมคโดนัลล์นะครับ จิมทอมสันกับ Health Beauty นะครับ ร้านขายยานะครับ นอกจาก Boots ก็มี Health and Beauty นะครับ ร้าน Connect นะครับ มีทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอ้ หลากหลายเลยฮะ ก่อนจะไปถึงศาลาโอท็อปทรงไทยก็จะมี Beauty and Wellness ก็เป็นพวกน้ำหอมนะครับ เป็นอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ธูป <laughs> เครื่องหอมอ่ะ เครื่องหอมละกัน ร้านนี้เป็น Touch Shop Thailand นะ สินค้าไทยน่าจะถูกใจชาวต่างชาตินะครับ มีเครื่องเงินนะครับ มี มีโถชามต่างๆ เสื้อผ้าผ้าไหมนะครับ แล้วถึงจะหลุดไปที่เวิ้งศาลาโอท็อปทรงไทยครับ วันนี้คนน้อยจริงๆครับ signature ศาลาโอท็อปทรงไทยฝั่งทิศตะวันออกนะทุกคน เอ บี ฝั่งนู้นนะครับ แต่ส่วนที่เป็น International Flight ก็คือเป็น gate C นะครับ ซี หนึ่งถึง สี่สิบ จะลองไปสำรวจดูนิดหน่อยครับวันนี้ ร้านแลกเงินมีเหมือนเดิมครับ ห้องรับรองสายการบินคือต้องลงไปชั้นสามนะครับ อยู่ชั้นสามกันซะส่วนใหญ่เลย ซึ่งเวิร์กนี้ก็จะมีร้านค้า Duty Free หลากหลายครับ แต่ว่าเริ่มด้วยที่อุปกรณ์ชุดกีฬานะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ คละหลายยี่ห้อมาก Under Armour มีฮะ Roxy นะครับ Quiksilver นะ จริงๆยี่ห้อก็เหมือนในเมืองนะทุกคน กับร้าน Duty Free ที่ขายเหล้าแอลกอฮอล์ต่างๆ อ่ะ Boots หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ แต่น่าจะเป็น Boots นะ มีร้านขายยาอยู่นะครับ Number Seven อ่ะร้าน Boots ใช่ครับ แล้วก็ร้าน Duty Free ที่มีสินค้าอาหารไทยขายแบบเพียบนะครับ มีเหล้าอ่ะบาเลนไทน์นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมเห็นเขาทำโปรเกี่ยวกับ Ferrero Rocher ทั้งขาเข้าและขาออกเลยอะเยอะมากๆนะ ขาเข้าก็คือสามอันร้อยนะจะไม่ผิดนะ ลองดูกันได้ครับ ก่อนหลุดเวิ้ง gate C นะทุกคนร้าน World Style นะ ก็ duty free เหมือนกัน แต่หลากหลายนะ จริงๆ ฝั่งที่ตะวันตกฝั่งนู้นนะจะมีร้าน duty free ที่เป็นลดราคาอยู่ อยู่ตรงข้ามกับเส้นสิบเส้นสิบก็มีทั้งสองฝั่งครับ เป็นทั้ง massage แล้วก็จะเป็นคาเฟ่แบบร้านขายอาหารข้างหน้าด้วย ก่อนถึงเวิ้ง gate C นั้นทุกคน ซึ่งผมว่า gate C เริ่มเห็นคนเยอะขึ้นนะ เริ่มเห็นคนเยอะขึ้นทางก่อนทางลงทุกคนวิลล่าฮาลานะครับ เปิดเหมือนเดิม เปิดปกติครับ กับ Upper Crust นะครับ มีสองร้านก่อนที่จะลงไปข้างล่าง เพื่อจะไปลงเครื่องนะครับ ที่ gate ซี หนึ่งถึง gate ซี สิบครับ อู้เห็นคนแบบนี้ค่อย <laughs> อือดีใจใหม่นิดนึงหน่อยหน้าจอแสดงเที่ยวบินนะทุกคนมีไปที่ไทเปของ Star Lux Airlines ครับฮ่องกงนะครับ หลายเที่ยวบินเลย ฮานอย กัวลาลัมเปอร์นะ จาการ์ตาของการบินไทยนะครับ สิงคโปร์ ออสเตรียน สิงคโปร์นะครับ กัวลานะครับ โฮจิมินห์ ฮานอย นิวเดลี มุมไบอ้อปิดท้ายเมลเบิร์นตอนทุ่มหนึ่งของตารางนี้นะครับ นี่บรรยากาศ gate ต่างๆของ gate ย่อยต่างๆของ gate C นะครับเนี่ยข้างหน้าจะมีแบบ เครื่องบินของการบินไทยอยู่แต่วันนี้ผมจะไม่ลงไปนะครับให้ดูบรรยากาศในภาพรวมนะครับ กับร้านค้าที่มีการปิดบ้างเปิดบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือเปิดหมดแล้วนะพร้อมให้บริการหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ